เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สวยๆ ถูกๆอีกเช่นเคยครับ Toyota altis เครื่อง ดูโอ้ ปี สองพันสิบ ขายแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทก็หล่อได้ครับ ขี่ซิ่งขี่เที่ยวเดินทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ ช่วงล่างแน่นกระจกไฟฟ้า ภายนอกสวยเงางามครับ ภายในสะอาดไม่โทรม สีสันสวย บอดี้เดิมๆ หน้าเดิมท้ายเดิม รถใช้ สอง ระบบครับ น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ สลับกับแก๊ส แอล พี จี ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ เบาะหนังห้องโดยสารสะอาดตามรูปนะครับ กับราคาคุ้มค่า หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าเกือบสองแสนครับ ราคานี้ไม่ได้แน่นอน พิกัดดูรถอยู่รังสิตธัญญะปทุมนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย นัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า หกหมื่นห้าพัน บาท ราคาสุดคุ้ม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ